สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกับน้องแอปอีกแล้วค่ะที่ W Used Car สุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะเอาใจคนงบน้อยนะคะ รีวิวคันนี้เลยค่ะ รถมินิญี่ปุ่นนะคะ หรือว่า SUZUKI SWIFT GLX นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยของปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวลูกค้าทุกท่านนะคะ เรามารับชมรีวิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ เราเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้เป็น SUZUKI SWIFT GLX ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม เลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ เรานะคะตกแต่งมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดสติกเกอร์คาดสีขาวนะคะ ดูตัดกับสีรถมากๆเลยค่ะ เรามีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ของ Suzuki Swift คันนี้ค่ะ ไฟแจ๋วใสแจ๋วเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเดิมเลยค่ะ จากโรงงานเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้แต่งเต็มจัดเต็มมาแล้วนะคะ เราติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูลวดลายของเขาได้เลยค่ะ สีน้ำเงินสีสันจี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งคันนะคะ ตัดกับสติกเกอร์สีขาว ดูเข้ากันมากเลยนะคะ เราดูรอบๆรถกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของ Suzuki Swift คันนี้นะคะ เบาะนะคะก็สามารถปรับพับเก็บได้เลยนะคะ ปรับได้ หกสิบสี่สิบ เลยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านหลังนะคะก็บรรจุของได้เยอะนี่ค่ะ อุปกรณ์ อุปกรณ์นะคะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ ดูได้เลย อุปกรณ์แม่แรงพร้อมค่ะ Suzuki เขาจะไม่มีเอ่อ Swift เขาจะไม่มีล้ออะไรมาให้นะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวอักษรอยู่ครบค่ะ Suzuki Swift นะคะ คันนี้ GLX ตัวท็อปสุดเลยค่ะ ของปี สองพันสิบสาม นะคะ สีน้ำเงินใครถูกใจสีนี้นะคะ ต้องรีบมาตำกันเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถขายดีอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแอปกันมาเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะมาอยู่ในภายในรถของ Suzuki Swift คันนี้นะคะ กุญแจนะคะก็จะเป็นแบบรีโมทนะคะ เป็นปุ่ม Push Start ค่ะ พวงมาลัยนะคะของตัว GLX ตัวท็อปก็จะเป็นแบบ Multifunction นะคะตัวนี้ ฟังก์ชันเขาจะดูด้านนี้นะคะ ไมล์นะคะ ไมล์ถือว่าน้อยนะคะ ไมล์แค่ห้าหมื่นสามสามสามพันเท่านั้นนะคะ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ไมล์ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ ตัวนี้ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ เบาะยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ เราดูแลรักษาทำความสะอาดให้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้ Airbag คู่หน้านะคะ ภายในค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขานะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้ใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ เรามาดูด้านหลังรถกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ที่นั่งก็ สะดวกสบายนะคะ กว้างขวางนะคะ เบาะยังเดิมๆอยู่เลยภายในนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาทำความสะอาดอย่างดีเลยค่ะ สำหรับภายในของ Suzuki Swift คันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รับชมรีวิวภายในรถของ Suzuki Swift คันนี้ไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าข้างในนะคะ ใหม่มากๆเลยค่ะ ข้างนอกว่าสวยแล้วข้างในก็สวยเช่นเดียวกับข้างนอกเลยนะคะ ตัวนี้แต่งครบจัดเต็มมาให้แล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าแฟนๆ Suzuki Swift นะคะ มาถึงราคากันบ้างค่ะ ราคาของ Suzuki Swift GLX ตัวท็อปคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ แค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้างบน้อยๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ขับสะดวกสบายนะคะ หาที่จอดรถง่ายมากเลยนะคะ เพราะเป็นรถเล็กๆ กระทัดรัดน่ารักนะคะ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถมาดูตัวเป็นๆตัวจริงๆได้เลยนะคะ ที่ W Used Car ของเราค่ะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ โทรมาไม่ถูกนะคะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ รถของเรานะคะ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่เลยโลตัสมาประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ติดกับช้างเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะ จะอยู่ตรงถนนเลี่ยงเมืองเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะกันได้ค่ะ แวะชมกันได้นะคะ ฝากร้านกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับ W Used Car ของเรานะคะ ฝากให้คุณลูกค้ากดติดตามเพจ Facebook W Used Car ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ กดติดดาวกด Subscribe ด้วยนะคะ เราจะลงคลิป อัพคลิปใหม่ๆอยู่ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดทุกรถคันใหม่นะคะ ที่เข้ามาของเราค่ะ ยังไงวันนี้แอปต้องขอฝากรถ Suzuki Swift คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ราคาแค่ สองแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจทักมาด่วนๆเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ